สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรักในสิ่งที่ทำครับนะวันนี้ผมจะพูดในสิ่งที่ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆครับของความสำเร็จนะครับหลายคนจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบพูดเรื่อง vision นะครับเรื่องมุมมองเรื่อง mindset เรื่องทัศนคติซึ่งผม เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเนาะผมก็เลยพยายามตรงนี้ส่วนวิธีการ Atomy ถ้าใครถามว่า Atomy ง่ายไหมผมบอกง่ายครับ ง่ายจริงๆครับเพราะมันทำน้อยมากครับนะฮะก็เดี๋ยวไว้จะพูดแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะพูดอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะมีสไลด์ช่วงหลังเนาะช่วงแรกขอพูดอย่างนี้ก่อนว่า เราจะได้ยินคำว่า why บ่อยๆนะ why แปลว่าทำไมนะครับทุกคนมันมี4 why นะที่ผมเอามาฝากนะครับ why แรกครับคือ why network เราต้องรู้ก่อนนะฮะว่าธุรกิจ network why แปลว่าทำไมนะครับทุกคนว่าทำไมต้อง network marketing ทั้งที่คนเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่เหมือน เทาๆไม่ค่อยชัดนะครับแต่ผมจะบอกว่า ถ้าเรามองดีๆ ธุรกิจเนี้ยทำให้คนธรรมดาหลายๆคนหรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมเหมือนคนอื่นน่ะ คุณอาจจะมีความสำเร็จที่เท่ากับคนอื่นหรือมากกว่าคนอื่นก็ได้ อยากให้คุณได้ศึกษานะครับ why ตัวแรกก็คือ why network ต้องให้เคลียร์ต้องให้ชัด นะครับ อันที่สองครับ why ที่สองคือ why Atomy เราเข้ามาทำธุรกิจ Atomy เราต้องรู้จัก ข้อมูลของธุรกิจ Atomy ซึ่งมี4ด้านหลักๆด้วยกัน ที่ผมชอบพูดว่า 4D บริษัทเราครับ ทำไมเราถึงต้องมั่นใจบริษัทบริษัททำไมเราถึงดีทำไมมียอดขาย 70,000 กว่าล้านทำไมเรามีสาขาทั่วโลกเราเป็นอันดับ10ของโลกเราเติบโตเร็วมากๆครับเพียงแค่15ปีเราจะมียอดขายเกือบแสนล้านอยู่แล้วนะครับในประเทศไทยเราเป็นอันดับ13ของโลกของประเทศไทยนะครับในโลกใบนี้เราเป็นติดท็อป 10 โอ้โหบริษัทเราไม่ใช่ธรรมดาเราเติบโตขึ้นมาเร็วมากๆเราต้องรู้จุดแข็งของเราว่าเรามีสินค้าที่ดีครับ และราคาแข่งขันได้ซื้อได้สบายใจนะครับ absolute quality absolute price เข้าใจตรงนั้นจริงๆหรือเปล่าและที่สำคัญพวกเรามานั่งเป็นนักธุรกิจอยู่180กว่าท่านครับ เราต้องเข้าใจแผนการตลาดแผนรายได้ เพราะมันทำให้ Why Network มันเป็นเรื่องจริงฮะ ในที่ผ่านมาธุรกิจเครือข่ายผมก็รู้ผมก็เคยเข้าไปฟังไปศึกษาแต่ผมไม่เคยทำเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับผมนะอาจจะเป็นไปได้สำหรับบางคน แต่ธุรกิจ Atomy ผมทำมาแล้ว8ปีเต็ม นะครับ ผมพูดได้เต็ม ปากเต็มคำเต็ม 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าทุกคนสำเร็จได้แต่คุณต้องทำความเข้าใจ why ทั้ง4ข้อที่ผมบอก ตอนนี้เราอยู่ที่ why ข้อที่3คือแผนรายได้ต้องทะลุปลุกโป่งครับ มันไม่มีค่าสมัครมันแปลว่าไม่เสี่ยงมันไม่มีค่ารักษายอดแปลว่าไม่มีภาระ มันไม่มีการจำกัดชั้นลึกแปลว่าคุณไม่ต้องเก่งคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ มีเครื่องมือมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ในแผนรายได้ และตัวสุดท้ายข้อดีที่ดีที่สุดที่ทำให้ความฝันทั้งหมดเป็นจริง ธุรกิจเป็นจริงผลลัพธ์เป็นจริงได้ก็คือระบบครับ พวกเรามานั่งอยู่ที่เนี่ยครับ เราจะนั่งแบบงงๆในวันแรกก็ไม่เป็นไรครับ อย่าออกจากระบบ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะข้อแรกสำหรับคนที่รู้สึกตัวเองไม่เก่งเข้าระบบเยอะๆ ดูคลิปวิดีโอเยอะๆ อย่างเมื่อกี้ผมได้ฟังท่านวิทยากรได้บอกว่าเข้า GSMC ครับ เข้าตอนแรกรู้สึกดี เข้าที่2รู้สึกว่าต้องสำเร็จ นี่แหละครับทุกคน มีคนเข้ามานั่งใน Success Academy ซึ่งเดี๋ยววันเสาร์นี้จะมีนั่งไป 18 เดือนครับ ปีครึ่ง ผ่านไปอีก 5 ปีกลายเป็น Imperial Master มีรายได้เดือนละ3ล้าน9บริจาคเงิน 30 ล้าน นี่คือ Atomy เพราะฉะนั้น Why ตัวที่ 3 คือ Why Why ตัวที่ 2 คือ Why Atomy ฮะเราต้องรู้ ส่วน Why ตัวที่ 3 เป็นเรื่องของเราละ Why I Join ครับ ทำไมเราถึงต้องเข้ามาทำธุรกิจนี้ คุณสมบัติของธุรกิจเรารู้ไปแล้ว Why Network Why Atomy คุณสมบัติของเราล่ะ เราต้องการอะไรในชีวิตล่ะ เป้าหมายของเราในชีวิตเรามีหรือเปล่า เราเห็นจุดที่ ธุรกิจนี้น่าจะทำให้เราได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการหรือเปล่า เราต้องรู้จักตัวเองครับ คนล้มเหลวจำนวนมากพลาดข้อนี้คือไม่รู้จักตัวเอง ว่าเราต้องการอะไร เราเก่งอะไร เราชอบอะไร นะฮะ เพราะฉะนั้น why I join เป็นตัวที่ 3 ครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับ why success ครับ สำคัญที่สุดเลย why success แปลว่าทำไมคุณต้องประสบความสำเร็จ แน่นอนครับ การจะมีรายได้ 1 ล้านบาท มันไม่ใช่ดีดนิ้ว แล้วได้ มันต้องตั้งใจ มันต้องทุ่มเท มันต้องใส่เข้าไปทั้งชีวิต มันถึงจะคู่ควรกับเงิน 1 ล้านบาทต่อเดือนครับ 3 ล้านบาทต่อเดือนใช่ไม่ใช่ บางคนบอกว่าโทมี่ยากจังเลย auto sale 50,000 บาท 60,000 บาทมันยากเหลือเกิน คำถามที่ผมประเมินผลง่ายๆครับ ว่าคุณคู่ควรกับเงิน 50,000 หรือ 60,000 บาทนั้นหรือเปล่า auto sale หรือเปล่าก็คือ ถ้าทำงานแบบที่เราทำอยู่ มีคนมาทำงานแบบที่เราอยู่ทำแทนเราหรืออะไรก็แล้วแต่แบบแค่ที่เราทำอยู่นะ และเราต้องจ่ายเงินเดือนเขา5 หรือ 60,000 บาท คุณยอมจ่ายไหม ถ้ายอมจ่ายแปลว่าคุณทำงานคุ้มค่าแล้วครับ แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เพราะฉะนั้น 4Y ครับเป็นคำถามที่ผมอยากเริ่มต้นในวันนี้นะครับ ผมให้เคล็ดลับนิดหนึ่งว่า เราอ่ะ จะต้องทำตัวยังไงในการทำธุรกิจนี้แล้วเราจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จ สิ่งแรกครับ เราต้องมีความรู้ นะครับเราอาจจะไม่เคยทำไม่เคยรู้เรื่องธุรกิจเครือข่ายเหมือนผมไม่เคยทำเครือข่ายมานะครับคุณเคยทำเครือข่ายตัวอื่นมาคุณก็ต้องมารู้การทำเครือข่ายแบบ Atomy ความรู้ต้องขวนขวายนะครับมันมีอยู่เต็มไปหมดครับในห้องประชุมในคลิปวิดีโอเป็นพันคลิปอ่ะผมชอบพูดเสมอดูวันละ3คลิปยังต้องใช้เวลาเป็นปีฮะปีนึงยังดูไม่จบนะครับปีนึงดูได้แค่วันละ3คลิปดูได้แค่พันคลิปเท่านั้นนะครับตอนนี้คลิปใน Atomy ภาษาไทยมีเป็นเกิน 1,500 ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราครับเราต้องมีความรู้ก่อนตัวที่2ที่เราต้องมีครับเราต้องมีความเข้าใจครับบางคนรู้ครับรู้ว่าต้องเข้าประชุมแต่ไม่เข้าใจว่าประชุมแล้วทำไมไม่สำเร็จมันคนละเรื่องนะฮะรู้แค่รู้แต่เข้าใจหมายความว่าและไอสิ่งที่เรารู้อ่ะมันต้องเอาไปทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเช่นเข้าประชุมรู้ว่าต้องเข้าประชุมแต่ใจเราเข้าใจคำว่าเข้าประชุมว่าอะไรครับคือหน้าที่ความรับผิดชอบและภาระใช่ไหมถูกไหมถูกแต่สำหรับผมและคนสำเร็จทุกคนฟังดีๆครับระบบคือเครื่องมือผ่อนแรงถ้าเรานั่งคนเดียวมันคือภาระอาจจะใช่แต่ถ้าคุณชวน partner คุณทั้งหมดเข้ามาอยู่ในห้องนี้ระบบจะกลายเป็นเครื่องมือช่วยคุณทันทีที่ทำให้ partner ของคุณมีความรู้ความเข้าใจในที่สุดและตัวที่3ครับที่จะให้ก็คือเมื่อรู้แล้วเข้าใจและต้องเชื่อเชื่ออะไรครับเชื่อว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ได้เพราะคุณเรียนไปทั้งหมดเพื่ออะไรครับเพื่ออยากประสบความสำเร็จถูกต้องไหมครับที่บอกว่า why I join และทำไม why success ถูกไหมครับคุณก็เรียนรู้คุณเข้าใจแล้วคุณต้องเชื่อความเชื่อจะมีผลต่ออัตราเร่งเข้าสู่เป้าหมายการมีเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีแต่เอ๊ะตั้งเป้าหมายทำไมไม่ถึงเป้าหมายเพราะอะไรครับเพราะความเชื่อมันไม่ชัดทุกคนมันอยากเฉยๆอะอยากเป็น auto sales อยากเป็น Imperial แต่มันยังไม่เชื่อว่าฉันคู่ควรหรือฉันทำมากพอแล้วฉันทำมากพอหรือยังฉันคู่ควรกับเงินตรงนั้นหรือยังถ้ายังไม่ใช่ต้องปรับองศาต้องปรับความเชื่อก่อนคุณมันมีวิธีครับของคนสำเร็จเขาบอกงี้ครับถ้าคุณอยากสำเร็จคุณเชื่อเลยว่าคุณสำเร็จเอ้าก็ยังไม่เก่งเลยนะยังไม่รู้เลยเชื่อก่อนครับเพราะถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะสำเร็จเชื่อเลยนะฮะเชื่อ 100% เลยว่าคุณจะสำเร็จครับเดี๋ยวคุณจะมาจัดการตัวเองเองครับว่าคุณจะต้องทำอะไรคุณลองคิดอย่างนี้คิดตามผมในนี้มันในนี้มี auto sales แล้วไม่เอาเอา Imperial เลยฉันต้องเป็น Imperial คุณบอกตัวเองว่าฉันจะเป็น Imperial ฉันตัดสินใจแล้วคุณเชื่อว่าคุณจะเป็น Imperial แล้วคุณคิดว่าพอคุณเชื่อแบบนี้ว่าคุณจะเป็น Imperial เนี่ย คุณจะไม่สามารถใช้พลังงานธรรมดาในการใช้ชีวิตในธุรกิจนี้ได้ใช่ไหมใช่ คุณจะไม่สามารถใช้พลังงานปกติในการเคลื่อนตัวเองไป อยู่ระหว่างทางครับ เหมือนเมื่อกี้ชารอน น้องนีของเราได้บอกว่าทางเดียวครับ แบบนี้ครับคือทางสำเร็จอย่างเดียว เพราะฉะนั้น3ตัวนี้ความรู้ความเข้าใจและความเชื่อ เป็นพื้นฐานที่ผมอยากแบ่งปันในวันนี้ ทีนี้มาดูสไลด์ที่ผมเตรียมไว้ให้ครับเพื่อเพิ่มความเชื่อขึ้นมาอีกนะครับว่า Atomy เนี่ยใช่แล้วครับ เพราะถ้าคุณไม่ตัดสินใจเชื่อ ว่าคุณจะสำเร็จใน Atomy คุณจะเดินวนอยู่อย่างนี้แหละครับ ยังไม่ถึงเส้นชัยครับ ผมก็บอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นโอกาสหรือเป็นแค่ขายฝัน เรามาดูนะครับจะเป็นโอกาสหรือเป็นขายฝันสำหรับพวกเรา ผมเอาคำพูดของคนที่เป็นผู้นำในธุรกิจต่างๆสัก 2-3 คนมาฝากพวกเรานะครับคนแรกครับโรเบิร์ต คิโยสกิ ผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ Rich Dad Poor Dad เขาบอกว่าคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกครับมองหาและสร้างเครือข่าย คนอื่นมองหางานทำครับ งานทำเนี่ยคือการจำกัดขอบเขตของรายได้ของตัวเราเองเพราะเรามีแค่8ชั่วโมงครับ เราจะเก่งเราจะได้มากกว่านั้นสมมุติความสามารถเท่าเดิมคุณต้องทำงานเป็น10ชั่วโมง12ชั่วโมงถึงจะได้เงินเพิ่มแต่คนที่รู้จักใช้เครือข่ายใช้ connection คุณจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น และจะมีการผ่อนแรงด้วยครับ คนถัดไปครับเขาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือคลื่นลูกใหม่ครับที่มาแทนแฟรนไชส์เพราะว่าแฟรนไชส์เนี่ยต้องใช้เงินทุนสูงครับแต่เครือข่ายเนี่ยมันเตรียมทุกอย่างแล้วโดยเฉพาะ Atomy คุณเข้ามาเป็นสมาชิก Atomy หรือเป็นเจ้าของ Atomy หรือมาเรียนรู้ หรือมาอะไรก็แล้วแต่0 บาทครับไบรอันเทรซี่พูดไว้ครับ เป็นนักพัฒนาศักยภาพส่วนบุคคล นะครับในตัวเองคนนี้ก็เป็นโอ้โหเป็นตำนานเหมือนกันนะครับเขาพูดไว้ครับเขาเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถเป็นโอกาสให้คนหลายๆคนได้ครับ ผมมี4ข้อมูลลับนะ บางคนอาจจะรู้บ้างนะครับบางส่วนผมรวบรวมมาให้4ข้อแล้วกันเป็นตัวเลขหรือเป็นข้อมูลที่ คุณรู้แล้วคุณจะมั่นใจในสิ่งที่คุณทำเหมือนที่ผมทำเนี่ยบางคนบอกพี่เอทำไมมีพลังงานเยอะเพราะผมเห็นว่าเครื่องมือนี้ทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ ข้อที่1ครับ ธุรกิจเครือข่ายทั่วโลกมีมูลค่ามากถึงนะฮะหรือเกินกว่า 220,000 ล้านมันแปลเป็นเงินไทยประมาณ 6-7 ล้านล้านบาทครับทุกคน เยอะไหมฮะ เยอะมากนะครับ6หรือ7ล้านล้านบาทแล้วแต่ตัวคูณแล้วกันเอาประมาณนี้นะครับ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้อยู่ธุรกิจ ที่มันไม่มีใครทำนะครับ แต่มันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่มากๆของโลกใบนี้ครับนะฮะ อันที่สองครับทุกคน มีคนทำธุรกิจเครือข่ายอย่างพวกเรา180กว่าคนเนี่ยครับ ในโลกนี้อยู่ในธุรกิจเครือข่ายไม่ว่าจะบริโภคหรือทำธุรกิจมากถึง125ล้านคนครับ และข่าวดีครับสำหรับสุภาพสตรี 75% เป็นผู้หญิง <laughs> เหมือนในจอเนี่ยฮะที่ผมเห็นอยู่ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับ สุภาพสตรีก็จะรวยและครองโลกนะครับ อันถัดมาฮะอันที่3ครับทุกคน รายได้ของคนที่อยู่ในทำธุรกิจ เครือข่ายอย่างจริงจังเนี่ยเขามีรายได้มากถึงเนาะ 1.7 ล้านหรือ 7 ล้านบาทต่อปี นี่คือค่าเฉลี่ยที่ DSN ก็คือ Direct Selling News ที่จัดอันดับระดับโลกนะครับเขาก็เก็บข้อมูลสถิติต่างๆ อันนี้ผมดึงแค่รายได้เขาก็บอกว่าระดับผู้นำเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยประมาณ 1.7 ล้านถึง 7 ล้าน รายได้ขนาดนี้นะครับ คนที่มีรายได้หลักล้านเนี่ยถ้าเทียบกับมนุษย์เงินเดือนนะฮะทางเดียวต้องเป็น C level คือระดับกรรมการหรือระดับ top ที่เรียก Chief หรือเราเรียก CEO เนี่ยนะครับ ต้องเป็นระดับนั้นครับ และต้องเป็นระดับมหาชนด้วยนะฮะที่รับผิดชอบจำนวนเงินยอดขายเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแสนล้านครับไม่งั้นคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้รายได้เป็นล้านครับแต่เราเป็นคนธรรมดาเรากำลังจะมีรายได้หลักล้านได้ครับ Success Academy ที่ผ่านมา ก็มีคุณยายเรียกคุณยายดีกว่านะฮะที่มีรายได้2 ล้านบาทต่อเดือนครับ ขึ้น Crown Master ใช่ไหม ก็ยังทำได้ หรือ Success Academy ครับ คนที่มีอายุ 60 กว่าจะ 70 อยู่แล้ว ก็ยังมีรายได้มากกว่าเดือนละ 3 ล้านเป็น Imperial Master ครับ ถ้าธุรกิจอื่นล่ะครับ อาชีพอื่นล่ะครับ อายุ 70-80 จะไปเอาเงินจากไหนครับ ยกเว้นเบี้ยคนชราครับ ข้อที่ 4 ครับ มหาวิทยาลัยชั้นนำนะฮะของอเมริกาเช่นฮาร์วาร์ดกับสแตนฟอร์ด นะครับไม่ใช่เห็นธุรกิจเครือข่ายเป็นเรื่องเล่นๆ แต่เขาเป็นหลักสูตรสำหรับ entrepreneurship เลยนะครับ ก็คือผู้ประกอบการ เพราะทำไมครับ เพราะธุรกิจนี้มันเป็นโมเดลที่มีรายได้ มีต้นทุนต่ำรายได้แบบทวีคูณ และก็ยังเติบโตจากการทำซ้ำถ้ามหาวิทยาลัยระดับโลกแบบนี้ ยังเห็นคุณค่าของธุรกิจแบบนี้ และพวกเราล่ะครับ เราเห็นธุรกิจนี้เป็นอะไร เรายังเห็นธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสำหรับคนไม่มีอะไรทำหรือเปล่าสำหรับผมไม่ใช่ครับ ทุกคน ทุกครั้งครับที่คนปฏิเสธ ธุรกิจเครือข่าย โดยไม่ได้เข้าใจ นะฮะคุณอาจจะกำลังปฏิเสธโอกาสหนึ่งที่ดีที่สุดในชีวิต โดยไม่รู้ตัวก็ได้ ผมหวังว่าคนนั้นคงไม่ใช่คุณนะ ไม่ใช่พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ทางลัดสู่ความสำเร็จของความร่ำรวยครับ แต่มันคือโอกาสที่ยุติธรรมที่สุด ที่คนธรรมดาจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ฮะ หากเข้าใจและลงมือทำอย่างไม่ยอมแพ้ คุณต้องการโอกาสไม่ใช่หรอครับ คุณต้องการประสบความสำเร็จไม่ใช่หรอครับ โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วครับที่ชื่อว่า Atomy Atomy เราไม่มี ล้มเหลวครับ อย่างเดียวครับที่คุณจะล้มเหลวอย่างจริงจังคือล้มเลิก การล้มการผิดพลาดเป็นเรื่องปกติแค่ลุกขึ้นแล้วไปต่อครับ ถ้าใจคุณไม่ยอมแพ้คุณจะไม่เคยแพ้ แต่ถ้าในธุรกิจนี้ยอมแพ้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นคือแพ้ครับ อย่าตัดสินธุรกิจเครือข่ายจากคนล้มเหลวครับ เราชอบฟังคนล้มเหลวใช่ไหม คนรอบตัวที่ไม่เคยทำชอบพูดเรื่องธุรกิจนี้แบบไม่ดีใช่ไหม อะโทมี่เหรอ เขาไม่เคยใช้ด้วยตามเขาไม่เคยเข้ามาเรียนด้วยซ้ำ เขาล้มเหลวไปด้วยซ้ำ แต่ทำไมอ่ะเรากลับตัดสินธุรกิจนี้จากคนล้มเหลว ฟังคนล้มเหลว ทำไมเราไม่เข้าใจล่ะครับว่าในโลกใบนี้เขาไม่ตัดสินการศึกษาจากคนที่เรียนไม่จบนะฮะว่าระบบการศึกษานั้นดีหรือไม่ดีถูกไหมครับ เราตัดสินที่จำนวนคนสำเร็จ และในอะโทมี่อ่ะมีคนสำเร็จมากมายเหลือเกิน มีคนมีรายได้เป็นแสนครับ เป็นหมื่นๆคน รายได้เป็นล้านเป็นร้อยคน และทำไมคนนั้นจะไม่ใช่เรา ค่ำคืนนี้ครับ ผมฝากไว้สุดท้ายเป็น 3E แล้วกันนะครับ 3E ครับนะฮะ E ตัวแรกครับ exciting ครับ เมื่อคุณรู้แล้วว่า Atomy คือสุดยอดธุรกิจ มันสามารถทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปได้ คุณต้องตื่นเต้นกับมัน ผมมีความมุ่งมั่น พลังงานผมไม่เคยลด ไม่ว่าจะมีปัญหา ผมก็เจอปัญหานะครับ มันไม่ใช่ราบรื่นนะครับ ทุกอย่าง แต่ E ตัวแรกคือ exciting ผมตื่นเต้นเสมอ เวลาพูดถึง Atomy เพราะมันเป็นโอกาสที่ผมมองเห็นว่าผมจะได้เป็น Imperial ผมจะประสบความสำเร็จ และผมก็เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ประสบความสำเร็จ E ตัวที่2ครับ essential คือความจำเป็น ตื่นเต้นสำคัญหรือจำเป็นนะฮะ คุณต้องเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็น พอคุณเห็นความสำคัญของมัน คุณจะจัดลำดับครับ ไม่ใช่เอาอะโทมี่ไว้ตอนไม่มีอะไรจะทำ ว่างๆแล้วค่อยมาทำ ว่างๆแล้วค่อยคุยอะโทมี่ไม่ใช่ครับ อะโทมี่คือลมหายใจ เพราะมันคือชีวิต ผมมี passion ในการทำหรือมีความมุ่งมั่นความหลงใหลในการทำ เพราะว่าผมทำเพื่ออนาคตของผม ผมต่อจิ๊กซอว์ภาพอนาคตของผมในทุกๆวัน เพราะนั้นถ้าคุณเห็นว่าอนาคตเป็นสิ่งจำเป็น ก็จงทำด้วยความมุ่งมั่น และ E ตัวสุดท้ายในวันนี้ครับ emergency ครับ มันคือเรื่องฉุกเฉิน ตื่นเต้นสำคัญเร่งด่วน มันคือเรื่องเร่งด่วน มันคือเรื่องที่คุณต้องทำมันแบบเรื่องฉุกเฉิน และคุณจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จ บนเส้นทางนี้ครับ ถ้าเราพูดเรื่องพรมแดน แต่ไม่พูดไทยกับเขมรนะครับ พูดไทยกับอะไรดีครับ ลาวแล้วกัน นะครับ เราทำรั้วที่กั้นเขตขอบเขตประเทศของเราใช่ไหมครับทุกคน แต่ถ้าผมไม่มีรั้วและผมเอาแค่เชือก เส้นหนึ่งหรือเอาด้ายไปผูก บนเขตแดน ถ้าอยู่ข้ามแดนมาทางนี้ คือประเทศไทย อีกฝั่งหนึ่งของเชือกเส้นบางๆคืออะไรครับ ประเทศลาว แค่เชือกเส้นบางๆก็แยกคนสำเร็จกับคนล้มเหลว คุณเลือกได้ครับว่าคุณจะเลือกอยู่ฝั่งสำเร็จ หรือล้มเหลว คุณตัดสินใจสวัสดีครับ